ตอนนี้นะคะ อ้าว เอาลุงคริส <laughs> โอ้ยจะเหมือนนะกำลังจะพูด ตอนนี้นะคะ เราจะไปดูนะคะ พอดีเราซื้อมะละกอมานะคะ ต้นมะละกอเราไม่อยากมาเพาะค่ะ มันหลายเป็นอาทิตย์อะเราก็เลยซื้อที่มันเป็นต้นแล้วอะมะละกอสำหรับตำค่ะมา คิดบอกว่าจะเอาลงไว้ตรงไหนป้าเพรชชี่บอกจะไปลงไว้ตรงโอ่งนะคะ ตรงโอ่งเรา but if โอ่งอะวัวจะมากินไหมน่ะ
Yeah, give San make the protection.
เออ
He know how to do it.
ใช่ เดี๋ยวให้ซานเขาเอาไม้มาเสียบรอบรอบไว้ อุ้ยอันนี้เชือกวันนั้นที่เรามาวัดกันเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาออกละ ก็นั่นแหละ เนี่ย in the bags ตรงนี้เอาไว้ for walk นี่ area art เนี่ย
Okay.
ใช่นี่
One here.
อือฮะ
Okay.
อือฮึ
One where?
แล้วก็
How many we have?
ที
Three.
วันตรงนี้แล้วก็วันตรงนู้นอือฮึ
About here.
อือฮึ
One near the road.
Yes.
There.
โอเค วัว วัว วัวลุกอยู่
Uh-oh.
ไม่รู้ว่าวัวดูเราหรือวัวดูโซดานะคะ นาง happy ค่ะ นางอยู่ที่นี่ นาง happy มาก มีที่ให้นางกว้างขวางวิ่งไปเถอะค่ะ วิ่งจนลิ้นห้อยอ่ะโซดา บรรยากาศดีนะคะ ตอนเช้าเห็นไหมมีหมอกลงด้วยค่ะ เห็นไหมดูหญ้านะคะ หญ้ามันฉ่ำไปด้วยอะไรนะ หมอกอ่ะ มันดูจะดูเปียกๆนะคะมามันจะดูเปียกๆเหมือนฝนตก แต่มันไม่ใช่ฝนนะ มันเป็นหมอก ยิ่งอีตรงนั้นนะคะ สวยมากเลยเห็นไหมเขียวๆอ่ะ มันจะฉ่ำๆนะคะ ตรงใบมันนะ ส่วนต้นมะขามนะคะ ที่ช่างเขาฟันออกอีตรงที่จะทำบ้านให้ปั๊มน้ำนะคะ แม่เขาก็เอามาเสียบไว้ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เอามาเสียบไว้ตรงนี้ และส่วนนี้ก็คือตะไคร้นะคะ ไม่รู้แกมาจากไหน แม่เป็นคนที่ชอบปลูกตะไคร้มากเลยนะคะ อีกหน่อยตะไคร้มันจะเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย คือเยอะอะ เยอะเกินอะ นู่น ไปถึงนู่นเลยอะแต่ตะไคร้มันก็ดีค่ะ รากมัน ไอ้นั่นดินดี ไอ้ที่เราปลูกห่างๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำรั้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรั้ว เราก็เลยต้องปลูกไม่ให้แบบว่าชิดอะไรมากนะคะ เดี๋ยวรั้วจะมานะคะ เดี๋ยวนะคะ ไม่ใช่ตอนนี้คือเดี๋ยวอะ เดี๋ยวไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ แต่ว่ามาแน่นะคะ ตอนนี้พ่อบ้านก็ ล้างหน้าแปรงฟันแล้วนะคะ ก็มาช่วย ลุงคริสเขานะคะ แกก็ดีนะคะวัวไม่เข้ามาใกล้โซนนี้เลยนะคะ ตั้งแต่แกเอาอันนี้มา ใครเอาไอเดียลุงคริสไปใช้ได้นะคะ ดีมากเลยค่ะ วัวไม่กล้ามาใกล้เลย เพราะว่าสีเหลืองสีดำเนี่ยมันสั่นไง มันทำให้วัวกลัวนะคะ วัวไม่มาใกล้เลย ปกติมันจะมากินคะน้านะคะ แต่ตอนวันนี้ไม่มาเลย ไม่ใช่ไม่มาตั้งแต่ลุงคริสมากั้นเห็นไม่มาใกล้เลยอ่ะ คือไม่มาใกล้จริงๆ มันสั่นอ่ะ มันสั่นดุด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 อ่ะ มันเหมือนงูหรือเปล่า งูเหลือมอ่ะ มา มันสั่น เห็นอ่ะ ช่างโฟร์แมน ช่างเนาของเรานะคะ โฟร์แมนเนาของเราก็ บอกว่า เออ ไอเดียดีว่ะ เดี๋ยวจะเอาไปล้อมไว้อะตรงที่เขาตากปลาดุกนะคะ จะทำปลาดุกขายนะคะ นี่ เออ เอาไปล้อมไว้แบบนี้นะ มันสั่นนี่นะ มันสั่นดึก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 เนี่ย มันทำให้วัวกลัว ไอเดียดีนะคะ แล้วก็ถูกตังค์ด้วย นะคะ ถูกตังค์ด้วย ตังค์ไม่ต้องใช้ตังค์มาก ซื้อมาเป็นม้วนนะคะ โซดามันจีซอย เอาใหม่มาซอย เอ้า ก็จีบหนูวะ อุตส่าห์มีน้ำใจ มันพอมันหายเนี่ยมันน่ะก็งอมๆแง้มๆเนาะ
ตัวนี้เป็นใบไม้หมด เดี๋ยวเป็นใบไม้แตกเบิด เอาพวกตามไว้ ตัวนี้จังโมแมนเนาะข้างใน ข้างในก็แมน
แม่นเลย
ปัดติดตัวนี้ ต้นไม้ไว้อยู่มองปลูกผัก
เออ เพื่อเฮ็ดเครื่องหมายแล้วขุดหลุมไว้ละ
โอ้
สามมุมหลังโอ่ง
ที่แรกเฮ็ดตันๆ ว่าสาใจเพิ่น ยาก
เฮ็ดเป็นกระโจมเลย เออ ตามใจเหาะ อย่าไปขัดเหาะเหาะเลี่ยนมาหมอลือหูเด็ก <laughs> อันนี้ต้นบักม่วงแม่นบ่ซ่าน
เฮ้ยครับ
เนี่ยข้างหลังเธอเนี่ย เออ อุ้ยยอดอ่อนๆนี่เอาไปก้อยได้เด้เนาะก้อยใส่หมู หรือ
ยำเบิ่งก่อน
บ่
มันเด็ดยอดมันหยำมึงก่อน
นี่นะคะ
แต่มันป่าก็จะเป็นนี่
อ๋อถ้ามันฝาดมันกินไม่ได้ใช่ก็ตรงนี้นะคะเราจะปลูกต้นมะละกอนะคะ ลงไปเลยนะคะ3ต้นเลยนะคะมะละกอสำหรับตำนะคะ เป็นมะละกอตำนะคะ
ได้เฮ็ดบาปพลังหลายนี่
ก็ <laughs>
ง่ายง่าย
ปลูกต้นบักมู่
โอ้
เซ็กซี่มาก
Free show.
ฟี่โซ่เขาบอกว่าโซ่ฟี่มา
Okay. It's okay
เย้สวย มาก
for you?
น้านะคะน้าเหมือนกันนะคะเนี่ยบ้านนาก็อยู่บ้านต้องอยู่ตรงนี้นะบ้านนาหรือบ้านนะคะก็อยู่ด้วยกันหมดเลยนะคะก็บอกว่าอย่าทำ อย่าใช้แรงงานฝรั่งเยอะไปนะคะตอนนี้กำลังจะทำกระโจมนะคะกระโจมให้มะละกอ
First.
เฮ็ดเป็นกระโจมโจม
เออกระโจมใช่ทำเป็นกระโจม
โจมอย่างนี้ไหม
มันจะง่ายแค่ตีตีตี yes ลูกไลท์เด้อ yes เออ
มันจะสวยด้วย
เป็นคล้ายๆพีระมิดเออแหลมๆข้างบนน่ะล่ะ โจม
Yeah, it's good. But later we have to take it out when they grow.
เออ yes เดี๋ยวมันจะอ้วน ไม่เป็น damn big later because have wall แล้วแหละวัวก็ cannot eat แล้ว
Good.
but for now we ต้อง make that แล้ววัวจะได้ไม่คำ
Yeah.
ทำเป็นกระโจมนะคะ
And
ซื้อมาค่ะ3ต้นเราไม่อยากเอามาเพาะเองค่ะ มันไม่ทันใจค่ะ
เหมือนเดิม
คือเราจะตำเลยอ่ะ
อาทิตย์หนึ่ง
<laughs> เออฮะ นี่ค่ะต้องทำกระโจมนะคะทำกระโจมให้มะละกอ อีกหน่อยนะคะสวนเราก็จะเต็มนะคะ สวนเราก็จะเต็มไปด้วยกระโจมนะคะ แล้วแต่นะคะสวนอะไรคือไม่ทำไม่ได้ค่ะเรายังไม่มีรั้วค่ะ ดูสมาชิกจะมากินนะคะน่ะเฮ้ทราบลาบอยู่ตรงนั้นนะคะ
เนี่ยมึง
เออกำลังมองเฮ้ยเฮ้ยมีผักพันธุ์ใหม่มาแล้วเว้ย <laughs> เตรียมตัวลุยนะคะดูเห็นไหมวัวมองกันใหญ่เลยนะคะมีอาหารมาใหม่หรือเปล่า นี่ค่ะดูนางมองนะคะนุ่นทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่นะคะมองกันนะคะ ต้องทำค่ะไม่ทำไม่ได้ วัวเราลุงคิดขำนะคะวัวโฟกัส ใช่วัวโฟกัส
No, soda, you're not here.
อ้าวโซดาด้วยเหรอโอโซดาไปหลบอยู่มุมนั้นค่ะตรงใต้ต้นไผ่นะคะ ต้นไผ่อะ
Okay, I go inside now.
Yes ไป
Take care, soda.
Yes ลุงคิดจะเข้าบ้านแล้วนะคะได้เวลาอาบน้ำนางแล้ว นางมั่นมากเลยนะคะถอดเสื้ออีกหน่อยผิวนางคงจะเซ็กซี่ค่ะคนยุโรปก็จะชอบให้ผิวออกน้ำผึ้งน้ำผึ้งนะคะลุงคิดเขาก็เลย อยากจะน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้ง <laughs> น้ำผึ้งแบบ น้ำผึ้งเฉพาะตรงคอนะคะแกร้อนนะคะน่ะแกร้อนมากเลย ตอนนี้พ่อบ้านกำลังจะเริ่มกระโจมแรกนะคะ นี่แหละ นี่แหละเป็นกระโจม วันอันต่อไปก็นั่นแหละเฮ็ดคือกันตีสี่มุมก่อน แล้วก็จังมาทยอยเบิ่งว่ามุมใดมุมใดเพราะงูมันปากยื่นเขาบ่ได้ ไข่แต่เอาไม้ไผ่ไว้เนาะสานเนาะ ดีค่ะ วัว not near เลยวัวกลัวว่ะ มันเหมือนงูเหลือมอะ วัวก็เลย <laughs> ขนคิงลุก ก็คือขนหัวลุกนั่นเอง เดี๋ยวไปดูกระโจมนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยก็ถ่ายไปแล้ว แต่ตอนนี้พ่อบ้านทำเสร็จแล้ว ตอนนี้พ่อบ้านนะคะ ก็ชิลชิลพักเที่ยงนะคะ lunch time อือฮะ ตอนนี้พักเที่ยงนะคะพ่อบ้าน lunch time <laughs> โอเค
You put water in the morning? I don't think so, no?
อ๋อ ก็ ask him ก็อุ๊ยกระโจมสวยอะ่ะ เออ มองไกลๆ
Oh yeah.
เออ ดูดีอ่ะ เออ มันต้องทำอย่างนี้นะคะ จะได้ดูแบบ เออ ดูดี อุ๊ยวัวตากแดดมันไม่ร้อนเหรอ เขาไม่มาเอาวัวเข้าร่มอ่ะ ตรงนั้นน่ะ เออ วัวตรงนั้น อุ้ยเป็นกระโจมสวยอะคริส อุ้ยแต่แดดจัดไปหรือเปล่าอะมะละกอจะรอดไหมน่ะ น่าจะรอดอยู่เนาะ
Huh?
มะละกอโอเคใช่ไหมวิซันน่ะ
Malako loves sun, but now they are still babies.
อ๋อ baby อยู่คิดบอกมะละกอชอบแดด แต่ตอนนี้มันต้นมันเล็กอยู่ไงฮะ ก็โอเค maybe can have some net
Maybe we can take the black net.
เออ มาคุมไว้ก่อนไหมแดดแรงนะคะ แดดที่อีสานนี่ไม่ต้องหายห่วงนะคะ
Yeah.
คือจะเอาสีแทนมันจะไม่ได้แทนถ้ามันจะดำ <laughs> นี่ค่ะลุงคิดก็โอเคเนาะผ่านใช่ไหม ติ้งโอเคนะ
Yeah, it's good, but I think we have to take the net.
ดู good
Yeah.
ใช่ลุงคิดบอกว่า คิดว่าน่าจะเอาอะไรมาคุมให้ต้นมะละกอหน่อยนะคะ เราซื้อมาค่ะเขาขายต้นละ10 บาทค่ะ ดีกว่าเรามาเพาะเองค่ะ แล้วเขาเพาะเขากล้าแล้ว เราก็แค่เอามาปลูกแค่นั้นนะคะ เอามาปลูกเออพอทำแล้วมันก็ดูดีค่ะ มันดูทำให้โอ่งเรามีสง่าขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ Only up there เป็น zero ตัดเหมือนเป็นกลมๆ แล้วก็ตั้งตรงกลมข้างบน Make you ไม่ต้อง use too much ฉันชอบคาปูชิโน่ไปคุมข้างบนน่ะ ไป เอออ่าฮะคิดก็อยากให้คุมอย่างนี้นะคะ ก็ต้องตัดเป็นชิ้นเล็กเหรอ
Yeah, cut and then.
Or maybe just to her.
ไม่ you ก็ take long ไปเลย
Maybe to here.
จะได้ไม่ต้องคิด listen me little bit dear can you make all เลยไม่ต้อง
To middle.
cut because this เป็น long we can use next time for the long
But where you want to take it? In the side?
ใช่เป็น long ไปเลย
Then it's not protected because the sun comes in.
ไม่ใช่ก็ long คือคริสคือ I not want you cut you เข้าใจไหมคือ
Aha, you want to?
make long ไปเลย เป็นเต็นท์ไปเลยคิดคือถ้า you ไปตัดมันจะกลายเป็นขยะ เออ มันจะกลายเป็นขยะคริสแล้วมันจะใช้งานคราวหน้ายาก แต่ถ้าแบบเนี้ย you จะแยกเอาไปตรงนู้นเลยไป more long ไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ แล้วก็ค่อยเอาลวดพันทีละกลุ่ม อย่าไปตัดมัน yes ได้ไหมถึงไหม yes เนี่ย only that เนี่ย แล้วก็ have shadow แล้วก็เอาไลออนมาพัน เพราะยังไงเรา save ผ้าไงคริสเราไม่อยากจะให้ผ้าไปโดยที่ หรือยังไงจานมันจะทำให้กระโจมบานไหม ก็ให้พ่อบ้านดูนะคะว่า คือใจป้าเพชซี่ไม่อยากตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
ต้องทำ
หรือว่าทำเสาอีกเสาเออกั้นไว้
นี่
เออ make more เสา I not want you cut Chris เพราะว่าถ้าตัดแล้วมัน look like paper small มัน cannot use nothing later
Yeah, good idea.
save ไง โอเค you ก็ช่วยซานเออทำเสาขึ้นมาแค่นั่นแหละ แล้วก็ตรงปลายกระโจนนั่นเห็นไหมมันก็มีshadow แล้ว เออเพราะถ้าไปตัดอะเสียดายผ้า อืม
เดี๋ยวผ่าก่อน
อืม ค่อยๆทำเย็นๆก็ได้
โอเคโอเค
ฮะ
แล้ว
evening ไหม
No.
อ๋อคิดบอกให้เฮ็ดเลย คิดบอกให้เฮ็ดเลยเอาเฮ็ดเลยเราย่านต้นมันตายไป ก็คิดจะเป็นคนบ่พัดว่านนะเราเฮ็ดคือเฮ็ดเลย เออเนี่ยฮะ have shadow ละ big shadow ด้วย
ผมก็เดี๋ยวเสาใหญ่ไปเลยบ่
เสาใหญ่ทำไมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันโต พอมันยืนต้นได้ก็เอาผ้าออกไปใช้อย่างอื่น
อ๋อพาเอามา